ทุกคนคะจิวเวลรี่ออเดอร์ของเราในวันนี้ตามแบบที่ลูกค้าสั่งทำนั้น เป็นแหวนทอง 18K อีกแล้วค่ะ โดยที่ลูกค้าส่งพลอยเป็นรูปทรงหัวใจพลอยอเมทิสสีฟ้านะคะ ทุกคนมาสั่งทำแหวนทองล้อมเพชรแท้ธรรมชาติค่ะ ตัวเรือนทอง 18K วงนี้น้ำหนักอยู่ที่ 8 กรัมนะคะ ทุกคนเพชรที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นเพชรเกรดน้ำ 99 ค่ะ ใช้เพชรเม็ดละ 3 ตังนะคะ ทุกคนไซส์ 3 ตังค่ะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 75 ตังค์นะคะ ทุกคนสำหรับเพชรวงนี้นะคะ ไม่ถึง 1 กะรัตค่ะ แต่ความสวยออกมานี่หรูหราอลังการเลยค่ะ นี่คือพลอยอเมทิสสีฟ้านะคะ ทุกคนตัวเรือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองเอามาคัดเพชรแล้วก็ QC ตัวเรือนเพื่อความเรียบร้อยของตัวเรือนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็วางเพชรวางพลอยดูเพื่อความแน่ใจความเรียบร้อยของตัวเรือนค่ะ ก่อนที่จะส่งถึงมือแผนกช่างฝังเพชรเข้าตัวเรือนในแผนกต่อไปนะคะ ทุกคนลูกค้าสอบถามการสั่งเพชรสั่งพลอยจากพี่เกดได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีเพชรแท้ธรรมชาติให้คัดเลือกหลายเกรดหลายน้ำหลายไซส์มีทุกไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ทุกคนลูกค้าสามารถสั่งตามงบประมาณที่ลูกค้าพึงพอใจได้เลยค่ะ ตัวเรือนแหวนวงนี้เป็นฝังเพชรล้อมนั้น ใช้เป็นฝังแบบหนามเตยคู่นะคะ ทุกคนทำให้โชว์เพชรแบบเต็มเต็มเม็ดค่ะ เมื่อเรา QC ตัวเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว QC เพชรตรวจสอบคุณภาพของเพชรพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้แผนกช่างฝังเพชรต่อนะคะ ทุกคนและเมื่อฝังเพชรเสร็จแล้วก็ผ่านขั้นตอนการขัดชุบตัวเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนผลงานก็จะออกมาสวยตามนี้เลยค่ะ ทุกคนตัวเรือนทอง 18K นะคะ ฝังเพชรล้อมเป็นเพชรธรรมชาติไซส์เม็ดละ 3 ตังนะคะ ทุกคนมีเพชรบาข้าง 2 แถวด้วยนะคะ ทุกคนรวมน้ำหนักเพชรจะอยู่ที่ 75 ตังน้ำหนักทองอยู่ที่ 8 กรัมค่ะสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ทุกคนใช้เวลาทำให้ลูกค้าวงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7 วันนะคะ ทุกคนหรือ 1 อาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ราคาทองคำเป็นกำลังที่ผันผวนมากดีดขึ้นดีดลงนะคะ ทุกคนลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องการสั่งทำนะคะ เพราะว่าถ้าสั่งทำวันไหนเราจะล็อกราคาของลูกค้าในวันสั่งทำให้เลยค่ะ ราคาทองจะขึ้นหรือว่าจะลงเราก็จะล็อกในวันราคาที่ลูกค้าสั่งทำในวันนั้นๆเลยนะคะรีออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งทำนั้นจะเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากๆค่ะ